สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฉเจ้าหน้าที่ชุดสีกากีบุกปลดป้ายให้กำลังใจแพทย์เรียกร้องวัคซีน mRNA ให้แพทย์ด่านหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ลำพูนปลดแอกได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและตำรวจผู้รับผิดชอบในพื้นที่บุกปลดปลดความจริงไม่ใช่สิต้องเรียกปล้นทรัพย์ข้าราชการเสื้อสีกากีและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนำกำลังบุกปลดป้ายหน้าโรงพยาบาลลำพูนซึ่งเขียนให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และป้ายเรียกร้องวัคซีน mRNA สำหรับเจ้าหน้าที่ด่านหน้าและประชาชนคนไทยอย่างทั่วถึงแม้แต่การเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานในการมีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขเป็นพลเมืองที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากภาครัฐอย่างเหมาะสมก็กลายเป็นการบั่นทอนความมั่นคงช่างเปราะบางเสียจริง ประชาชนถูกด้อยค่าชีวิตและคุกคามทุกมิติคุณกลัวอะไรกลัวความจริงกลัวความผิดถูกประจานหรือกลัวใครไม่พอใจดูชุดก็รู้ว่าสุมกันอยู่แถวไหนเป็นคนของใครขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ